แล้วผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับคือการอนุญาตให้นักเรียนใช้ เอ ไอ ได้ในการทำงาน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาคุยกันถึงเรื่องของประเด็นการศึกษากันอีกแล้วนะครับ เท้าความก่อนครับ คือไม่ว่าเราจะเป็นคนชนชาติไหนครับ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เรามีเหมือนกันเนี่ยคือการสอบ <laughs> แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยมีฝันร้ายของการสอบต่างๆ แน่นอน เรามีทั้งสอบเพื่อเก็บคะแนนครับ สอบเพื่อวัดผล สอบเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย สอบระดับชาติ สอบระดับโรงเรียน สอบระดับจังหวัด คือเราเนี่ยอยู่กับการสอบมามากกว่า ยี่สิบ ปีกันแล้วนะครับ แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากจะชวนทุกคนคุยกันครับว่า แล้วการสอบเนี่ยเราทำไปทำไม และในยุคที่ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะทำข้อสอบได้เก่งกว่าเราแล้วเนี่ย การสอบแบบกขคงกาอย่างเงี้ย มันยังมีความหมายอยู่หรือเปล่า ขออนุญาตย้อนอดีตนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงเบื้องหลังของการสอบ จริงๆ แล้วการสอบเนี่ยมันมีมานานแล้วมากกว่า พันสี่ร้อย ปีแล้วนะครับ เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับ ในสมัยราชวงศ์ซุยนะครับ และการสอบครั้งแรกเราเรียกว่าการสอบเคอร์จีหรือการสอบจองหวนนะครับ ซึ่งการสอบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ คือในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นขุนนางได้นะครับจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์มีอำนาจมีสายเลือดที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ จึงจะขึ้นมาทำงานได้นะครับ การสอบนี้เนี่ยเลยเข้ามาเพื่อตัดช่องทางตรงนี้นะครับทำให้มีความยุติธรรมมากขึ้นนะครับ ดังนั้นในยุคนั้นนะครับการสอบเนี่ยถือเป็นนวัตกรรมแห่งความยุติธรรมชิ้นหนึ่งเลยนะครับ คนที่เข้ามาเนี่ยมีความรู้ความสามารถจริง ๆ และก็ได้มอบโอกาสให้ลูกชาวนา หรือว่าคนธรรมดาสามัญชนสามารถที่จะขึ้นมาเป็นข้าราชการได้ ก็ฟังดูดีใช่ไหมครับ มันมาจากระบบ meritocracy หรือว่าระบบคุณธรรม แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การสอบเนี่ยกลายเป็นยาขมสำหรับเด็กส่วนใหญ่นะครับ มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นประมาณ พัน ปีครับ นั่นคือยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองครับ คือเมื่อโลกต้องการใช้คนงานแรงงานเพื่อผลิตสินค้ามากขึ้นนะครับ เราก็กลายเป็นว่าเหมือนเปลี่ยนโรงเรียนให้กลายเป็นโรงงานไกลๆนะครับ เพราะเราต้องการมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกและมองเด็กเป็นสินค้า จากนั้นเราก็เลยเกิด standardized test หรือว่าการทดสอบแบบมาตรฐานขึ้นมาครับ เราเริ่มสอบไม่ใช่หาคนที่เก่งที่สุดแบบจองหวน แต่กลายเป็นว่าเราสอบเพื่อคัดเกรด แล้วก็แบ่งคนเข้าสู่อุตสาหกรรมต่างๆ โอเคครับ อันนี้คือปูพื้นฐานให้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพกลับมาในยุคปัจจุบันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว เรากำลังใช้แบบวัดแบบเดียวกับเครื่องมือวัดที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อ ร้อย ปีก่อน เพื่อที่จะตัดสินเด็กในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัญหาใหญ่ของการสอบเลยนะครับคือภาพลวงตาครับ เรามักจะมองว่า คนที่สอบได้คะแนนเยอะเนี่ยคือคนที่ เก่งและมีความรู้ใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าข้อสอบในสมัยนี้เนี่ย คนที่ทำข้อสอบได้คะแนนเยอะเนี่ยกลับกลายเป็นส่วนใหญ่คือมีความจำที่ดีและอึด มีสถิติรายงานจากสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรนะครับว่ามีครูกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เคยเห็นนักเรียนมีอาการพะวงในการสอบ ตื่นตระหนกแล้วก็อาจจะมีการมือสั่นคลื่นไส้อาเจียนนะครับและที่น่าเศร้ากว่านั้นนะครับก็คือปรากฏการณ์ teaching to test ครับหรือการที่คุณครูเนี่ยสอนเพื่อให้นักเรียนไปสอบได้ ซึ่ง บางสิ่งที่สอนก็ไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนควรที่จะรู้จริงๆครับแต่เป็นสิ่งที่มันกำลังจะออกสอบคุณครูเลยเลือกที่จะสอนในรายวิชาเหล่านั้นคำถามครับคือในชีวิตจริงเนี่ยมีกี่ครั้งที่เราจะต้องห้ามเปิดหนังสือ ต้องอยู่เงียบๆนะครับ ห้ามพูดคุยปรึกษากับเพื่อนเราต้องนั่งทำข้อสอบตัวเองตามลำพังนะครับ ในชีวิตจริงแล้วเนี่ย การที่เราจะทำงานหนึ่งอย่างเนี่ยเราต้องทั้งทำ research นะครับปรึกษากับทีมทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับซึ่งมันทำให้กลายเป็นว่าการทดสอบอย่างนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องมือวัดความสำเร็จในห้องเรียนที่ดีที่สุดครับแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเครื่องมือวัดความสำเร็จในชีวิตจริงที่ดีที่สุดเสมอไป แล้วถ้าไม่สอบจะให้ทำยังไงครับ ในยุคที่ เอ ไอ อย่าง ChatGPT เนี่ยล่าสุด Gemini นะครับสามารถที่จะทำข้อสอบ ของเด็กโอลิมปิกคณิตศาสตร์นะครับสองร้อยข้อได้ไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าข้อ มันยิ่งทำให้การถามตอบปกตินี่มันแทบจะหมดความหมายลงทุกทีเลยนะครับโลกการศึกษายุคใหม่ครับกำลังจะมุ่งเปลี่ยนทิศทางในการประเมินผลจากใช้ Standardized Assessment นะครับไปกลายเป็น Authentic Assessment หรือประเมินผลตามสภาพจริงแทนครับ เช่นการจัดเปลี่ยนจากการสอบนะครับเป็นการใช้โปรเจกต์เข้ามาแทนนะครับให้เด็กได้ลงมือทำจริงนะครับมีเจอเผชิญปัญหาจริงแล้วก็สร้างสรรค์ผลงาน และมีการ presentation จริงๆนะครับว่าตัวเองทำอะไรมาแล้วบ้างซึ่งมันฝึกหลายๆอย่างมากกว่าการแค่คุณนั่งเขียนกระดาษ เปลี่ยนจากเกรดให้กลายเป็น portfolio ครับเรามองถึงผลพัฒนาการของผลงานชิ้นต่อชิ้นต่อชิ้นต่อชิ้นของนักเรียนครับไม่ใช่มองแค่ตัวผลลัพธ์อย่างเดียว แล้วผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับคือการอนุญาตให้นักเรียนใช้ เอ ไอ ได้ในการทำงาน เพราะส่วนตัวแล้วผมเนี่ยมีความเชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมาอยู่กับชีวิตของนักเรียนนะครับ ดังนั้นเราเราควรที่จะทดสอบด้วยนะครับว่านักเรียนใช้ เอ ไอ เป็นไหมแล้วนักเรียนสามารถตรวจสอบข้อมูลของ เอ ไอ ได้หรือเปล่า คือ ผมคิดว่าการสอบมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะครับ เพราะว่าเรายังต้องการมาตรฐานที่ที่ ควบคุมได้อยู่แต่สำหรับผมครับผมคิดว่าการสอบหรือการทำ assessment ต่างๆเนี่ยมันทำมาเพื่อ diagnose ครับหรือว่าดูว่านักเรียนเนี่ยมีความต้องการอะไรเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่การ label หรือตีตราว่าเขาเป็นคนโง่หรือฉลาดถ้าเราเปลี่ยนเป้าหมายการสอบได้นะครับเราอาจจะเปลี่ยนฝันร้ายให้เด็กๆให้กลายเป็นฝันดีได้ก็ได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe และถ้าอยากบอกต่อเพื่อนๆ กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ และถ้าทุกคนมีประเด็นข้อสงสัย หรือว่ามีประเด็นอะไรที่อยากให้ผมพูดในเรื่องของการศึกษานะครับ สามารถทิ้งมาในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ